สวัสดีครับ ใครครับก็มาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับเกมเก่าๆเป็นเกม Bomberman ขี่กระต่ายครับก็ ไม่ได้เล่นนานแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ จะมาโชว์ความกากอีกครั้งหนึ่ง เกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมเล่นมาตั้งแต่เด็กอีกเช่นเคย ผ่านมา10 ปีฝีมือจะเป็นไงต้องลองดูครับ โอ้ โอ้ ลอยทำไม ผมว่าผมจะโชว์ความกากตั้งแต่เริ่มเลยนะ ไม่ได้เล่นนานแล้ว เมื่อกี้ก็จะมีทางลัดอยู่นะครับ โอเค นาฬิกาจะสามารถหยุดเวลาได้ อ้าวพลาดอีกแล้ว ตรงนี้จะมีทางลัดนะครับขอใช้ทางลัดแล้วกันเอาเลยเลยเป็นกรรม โดนแซงเลยอ่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว คือเราว่า พยายามระวังไอ้เจ้าจำปินด้วยนะ ถ้าเรากดค้างไว้มันจะไปได้เร็วขึ้น โอเคข้างหน้าแดง ครบแล้ว เอา เรียบร้อย เดี๋ยวแล้วงานนี้ ขอใช้โอ้โหมาดันทำไมเนี่ย นาฬิกา โอ้ ชนะแบบว่าโกงเล็กน้อยถึงมาก โอเคครับ ก็ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้นาฬิกานี่ก็เรียบร้อยเลยนะ เกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เราอย่าเพิ่งตัดใจ การเล่นเกมดีอยู่อย่างนะ ถึงเราจะแพ้ แต่ถ้าเรากด control เล่นต่อ เราก็มีทางที่จะชนะ อันนี้ก็จะเป็นด่านโบนัสนะครับ ยิ่งทำเวลาได้ดีเท่าไหร่ เราก็ได้ยิ่งเงินเพิ่มขึ้น โอเค คราวนี้ไม่ลืมละ เอาอดนะครับ อันนี้ทางลัดนะครับ ซึ่งอาจจะเข้ายากนิดนึง รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้ปั่นเลย ระวัง โอเคครับ ถ้าเล่นในคอมบางทีมันจะไม่ขึ้นหน้าจอนี่นะ ตังพอดีเลยครับ ปกติถ้าเป็นในเพนะมันก็จะขึ้นมา แต่ว่าอันนี้ในคอมมันไม่ขึ้น ตัวที่ผมเล่นนี่เป็นตัวของคุณชายคิดนะคะ ผมทำไว้ให้เขา ส่วนตัวของผมเองนี่ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เมื่อครั้งเด็กๆก็เคยเล่นจบไปหมดแล้ว โอเค ก็จะมาลองด่านนี้เป็นด่านสุดท้าย แคสเกมอยู่ครับ ไม่ได้แคสนานแล้ว โอ้ยด่านระเบิดระเบิดระเบิด เอ้า เป็นกรรมแท้ๆ อันนี้ทางลัดนะครับ โอ้ ก็เป็นไปแล้ว ก็ระวังตกน้ำนะครับ เออระวังระวังลม กับดัก โอ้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 เกือบไปอีกแล้ว อ้าว เอาอีกแล้วเธอ เอาเอา ล้มล้ม เอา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  เอาเอา สวยแล้ว โอ้พี่มาแล้ว สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว เวลาขอเวลา ขอเวลาก่อนขอเวลาหน่อย อีกนิดโอ้โห ก็เป็นอันโชว์ความกากครับแต่อย่างที่บอกครับ ตราบใดที่เรายังไม่ยอมแพ้เราก็มีทางชนะ เฮ้ยกดสิกดสิ ขอชนะสักทีเถอะ จังหวะนี้ครับรอสองแล้วก็ไปเลย เดินกลางดงระเบิด บางที เอาแล้วครับเอาโดนซ้ายขวาสลับกัน เอา เอาสิเอาสิ ผมพลาดจุดกระโดดไปตั้งสองจุด โอเค เดินผ่านมาได้ไงเนี่ย เออ เรียบร้อยเลย เอาอีกแล้วอ่ะ ไปสิลูก ไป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  เอา รอบสองแล้วนะ ถ้าเราปล่อยเร็วๆมันจะไปข้างหลัง สมาธิสมาธิ โอเค โอเคถึงแล้ว อย่าเอาปริศนา กระโดด อืม เอ้า เอาละ เอาแล้วเอาค้างค้างค้าง อ้าว เรียบร้อยอีกแล้วครับ อ่า คุณคิดว่าผมจะชนะไหมคุณให้กำลังใจผมเปล่า ขออีกสักรอบแล้วกัน ขออีกสักรอบนะขออีกสักรอบ ถ้าคุณดูการแคสเกมของผมจะรู้ว่า พวกผมเป็นคนที่แพ้แล้วก็จะพยายามต่อไป จนกว่าเราจะแพ้ เรียบร้อยครับ ทิ้งห่างเยอะเลยครับพี่หนึ่ง เอาละขอสมาธิหน่อยสมาธิสมาธิสมาธิอ้อ ติดวอกแวกไปนิดนึง เอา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  เอาละตรงนี้ โอ้โหพลาดอีกแล้วเวรกรรมเอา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  เอาแล้วเอาแล้ว โอเค กระต่ายน้ำตาล สมาธิใจเย็นใจเย็นใจเย็น เกือบ ขอเถอะนะ เย้ โอเคครับก็ในที่สุดก็เป็นอันชนะกับด่านนี้จนได้นะหลังจากที่พยายามหลายครั้งค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ